สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงตำนานไคจูตัวหนึ่งที่โด่งดังนะครับถึงแม้จะโผล่มาแค่2ภาคในเวอร์ชันญี่ปุ่นก็ตามนะครับจริงๆที่ทำซ้ำเพราะว่าคลิปเดิมที่ทำไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนมันโดนลิขสิทธิ์นะครับก็เลยทำใหม่ไปเลยนะครับนั่นก็คือตำนานเทพเจ้าสิงโต King Caesar หรือ King Caesar นะครับ King Caesar ก็เป็นไคจูโบราณปรากฏตัวในหนังครั้งแรกในหนัง Godzilla vs Mecha Godzilla ปี 1974 มีความสูง 50 เมตร น้ำหนัก 30,000 ตัน ส่วนในภาค Final Wars นะครับ มันสูง 100 เมตร น้ำหนัก 50,000 ตัน ก็แปลกอีกเนาะ มันโตขึ้นไป 2 เท่า แต่น้ำหนักไม่ได้โตตามนะครับ น้ำหนักมันเกือบๆ 2 เท่าแหละ โดยชื่อของมันน่าสนใจใช้ได้นะครับ โดยชื่อ King Caesar ชื่อญี่ปุ่นเนี่ย มันจะถูกเรียกว่า King Caesar King Caesar อะไรแบบนั้นนะครับ ก็เป็นการรวมคำว่า King King กับ Shisha ซึ่งตัวชิชะเนี่ยมันเป็นเหมือนตำนานสัตว์เทพบนเกาะโอกินาวานะครับ ซึ่งก็เข้ากับเรื่องราวเนาะ ส่วนจริงๆแล้วชื่อ King Caesar ซึ่งเจ้าโตโฮอ่ะตอนตั้งชื่อให้ฝรั่งอ่ะอย่างโกจิล่าเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ตั้งชื่อให้ฝรั่งว่าก็อดซิลล่าเลยใช่ไหม King Caesar เองญี่ปุ่นก็มีชื่อให้แต่ไม่ใช่ชื่อ King Caesar แต่แรก โตโฮเนี่ยจะชื่อว่า King Caesar ซึ่งไอตัว S ซึ่งไอตัวสะกดเนี่ยมันไปโผล่ในตัวอย่างที่ทางโตโฮทำให้ของฝั่งต่างประเทศเลยนะ ให้ต่างประเทศเลยว่า King Caesar ในตัวอย่างของภาคเมกะก็อดซิลล่า แต่พอไปฉายอเมริกามันดันถูกสะกดผิดขึ้นมานะครับ กลายเป็น King Caesar เฉยเลยนะครับ ซึ่ง King Caesar เนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงวงนักร้องที่เคยร้องเพลงกันดั้มซีดเนาะ
こんなに一緒だったのに、夕暮れはもう違う色。
สุดท้ายโตโฮก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ให้เป็นชื่อที่เรียกง่ายกว่านี้นะครับ นั่นคือ King Caesar นั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นทางการของไคจูตัวนี้นะครับ เรียกว่าเคยมีชื่อเดิม King Caesar แต่โดนเรียกผิดเป็น King Caesar ก็เลยเปลี่ยนเป็น King Caesar ไปนะครับเรียกง่ายดีนะครับ โดยในงานสร้างนะครับแน่นอนว่ายุคนู้นไม่ว่ายุคไหนของหนังก็อดซิลล่าส่วนใหญ่มันก็เป็นชุดยางนะครับโดยตอนแรกก่อนจะทำหนังภาคนี้เนี่ย King Caesar ถูกเรียกด้วยชื่อไคจูตัวอื่นมาก่อนซึ่งจะเป็นไคจูก่อนหน้านี้ที่แบบบทร่างก่อนหน้านี้นะครับว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าบอลกันนะครับซึ่งในบทดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ประหลาดสีบรอนซ์เกล็ดสีทองมีหูเหมือนสุนัขที่สามารถตั้งขึ้นได้เหมือนในหนังเนาะซึ่งในบทดั้งเดิมเนี่ยมันจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับก็อดซิลล่าและแองกิลัสเพื่อต่อสู้กับเมกะก็อดซิลล่าและไกแกนด้วย และต่อมาบทก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวคิงบอลกันก็มีการปรับปรุงใหม่จนกลายเป็นคิงซีซ่าโซบะแองกิลัสก็ถูกลดทอนลงโดนก็อดซิลล่าตัวปลอมหักกรามไปนะครับส่วนไกแกนก็โดนตัดออกไปทั้งหมดนะครับตัดไปเลย ซึ่งตัวชุดยานนอกจากคนสวมชุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหูเขานั้นสามารถตั้งได้ส่วนหางก็มีสลิงคอยยกหางขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆมันมีโมเดลท่าคิงซีซ่าในท่านั่งด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีการใช้หนังเต็มนะครับจากภาคนี้ไปคิงซีซ่าก็ไม่เคยโผล่มาเลยหนังก็อดซิลล่าจนกระทั่งภาคสุดท้ายของยุคมิเลเนียม Final Wars นะครับ ชุดก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เคลื่อนไหวง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้นเราเจอว่าในหนังนะโหโคตรคล่องนะครับคือกระโดด Rider Kick ได้เลยนะครับ King Caesar Kick นะครับ ซึ่งคนสวมชุด King Caesar ใน Final War นั้นเป็นคนเดียวกับที่สวมชุด Monster X แล้วก็ไคเซอร์กิโดล่าในเรื่องเดียวกันด้วยนะครับก็ไม่แปลกเนาะเพราะ Monster X เองก็เป็นไคจูที่เคลื่อนไหวเหมือนคนไงมันคล่องตัวเหมือน King Caesar นะครับ ต่อไปมาดูต้นกำเนิด origin ของมันนะครับก็อ้างตามตำนานสัตว์เทพจริงๆของญี่ปุ่นนะครับคิงชิชะเป็นผู้พิทักษ์ในตำนาน ของเกาะโอกินาวะซึ่งในหนังเนี่ยมันจะมีตัวละครที่เหมือนเป็นตระกูลของอาซุมิเนี่ย ตระกูลนี้ก็เหมือนแบบ ออกแนวคล้ายๆตำนานญี่ปุ่นโบราณเนาะ ในตอนในหนังเราเห็นว่าเธอนั้นจู่ๆมี vision มีนิมิตมาว่าจะมีสัตว์ประหลาดมาทำลายโลกนะครับ ซึ่งใน flashback นิมิตนั้นมีคิงกิโดล่าแต่ในจริงๆไม่มีนะครับมันไม่ได้โผล่มา ซึ่งอาจจะเป็นกิโดล่าใน Destroy All Monster ก็ได้เพราะไทม์ไลน์ของ Destroy All Monster มันหลังสุดของยุคโชวะเลยนะครับ แต่แน่นอนว่านอกจากสัตว์ประหลาดจอมทำลายก็มีสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับ ประมาณว่าเมื่อเหตุร้ายมายังเกาะโอกินาวา สัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์จะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขับไล่ผู้บุกรุกออกไปนะครับคล้ายๆ GMK ในภาคหลังๆเนาะ เราก็จะเห็นว่าในหนังนั้นเนี่ยก็จะมีศัตรูที่เป็นเอเลี่ยนอีกแล้วนะครับได้สร้างก็อดซิลล่าตัวปลอมขึ้นมาเพื่อให้เขาจะผิดรู้ทำไมนะ แต่คนตอนแรกคิดว่าก็อดซิลล่าผู้ทำลายอ่ะเป็นไปไม่ได้ปกติมันก็ช่วยเรามาตลอดนะครับโดยลืมสิ่งที่ก็อดซิลล่าทำไปเมื่อภาค Ride Again คิงคองปะทะก็อดซิลล่าแล้วก็มอทราปะทะก็อดซิลล่านะครับ แม้กระทั่งกิโดล่า The Three Monster ด้วยนะครับเพราะก่อนนี้ก็อดซิลล่ายังเป็นตัวร้ายอยู่เนาะก็ไม่แน่ใจเรื่องไทม์ไลน์หนังนะครับเพราะว่าโชวะเองหนังมันก็ดูไม่ค่อยต่อกันเท่าไหร่เนาะ แต่เอาเป็นว่า ก็อดซิลล่าตัวจริงก็ปรากฏตัวสู้กับเมกะก็อดซิลล่าเสมอกันทั้งคู่นะครับ และคราวนี้ ก็มีกลุ่มคนที่แบบจะหาวิธีเนี่ยกำจัดพวกเอเลี่ยนนะครับก็แอบสื่อเข้าไปจนความแตกนู่นนี่นั่น และจากนั้นพวกเขาก็ได้ปล่อยเมกะก็อดซิลล่าออกมาอีกครั้งและตอนท้ายเรื่องนางเอกของเรื่องเนี่ยที่เป็นเหมือนตัวแทนของตระกูลเธอเนี่ยก็ได้ขับกล่อมร้องเพลงเพื่อปลุก King Caesar ขึ้นมาคล้ายๆกับมอทรานะครับ แล้วก็ได้ต่อสู้กับเมกะก็อดซิลล่าซึ่งก็เป็นฉากผมโคตรสนุกนะครับโดยเฉพาะพลังของมันด้วยนะครับเดี๋ยวเล่าถึงภายหลัง ซึ่งตอนแรกก็สู้ไม่ได้เพราะเมกะก็อดซิลล่าอาวุธมันเยอะนะครับจนทั้งก็อดซิลล่าก็มาร่วมแจมและทั้งสองตัวก็ร่วมมือกันจนสามารถถล่มเมกะก็อดซิลล่าลงได้นั่นเองนะครับ แล้ว King Caesar ก็กลับไปนั่งบัลลังก์ของมันต่อนะครับก็เมื่อไหร่ที่ภัยเนี่ยมาลุกลามเกาะโอกินาวา King Caesar ก็จะกลับมาอีกครั้งแต่ก็ต้องร้องเพลงก่อนนะส่วนใน Final War นั้นก็น่าจะเป็นตำนานเดียวกันคือเป็นสัตว์ประหลาดเกาะโอกินาวาแต่โดย Alien X ควบคุมไว้นะครับมันก็มาต่อสู้ก็อดซิลล่าจนโดนก็อดซิลล่าตบเกลียนไปจบนะครับแค่นั้นแหละมันยังไม่ตายหรอกด้วยความที่บทบาทของสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่ใน Final War มันก็นะมาเพื่อให้ก็อดซิลล่าตบเล่นนะครับความสามารถของ King Caesar นะครับอย่างแรกก็เลยชัดเจนว่ารูปร่างมันเนี่ยมันเหมือนมนุษย์มากนะครับดังนั้นทักษะร่างกายเนี่ยมันก็มีความว่องไวและมีความแข็งแกร่งนะครับเราจะเห็นว่าใน Final War เนี่ยผมบอกไปตอนต้นคลิปว่ามันสามารถกระโดดเตะได้เตะลูกฟุตบอลแองกิลัสได้บางทีก็กระโดดเป็น Rider Kick ได้อะไรแบบนั้นนะครับความสามารถต่อมาผมชอบความสามารถนี้สุดแล้วนะครับนั่นคือ Prism Eye ด้วยความที่ร่างกาย King Caesar เนี่ยในข้อมูลเนี่ยบอกว่าเหมือนร่างกายมันเหมือนเป็นโกเลมอ่ะมันเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดศิลานะครับดังนั้น Prism Eye ของมันเนี่ยก็มีความสามารถโดดเด่นมากยุคโชวะนะครับเราจะเห็นว่าไอช็อตที่เมกะก็อดซิลล่ายิง beam ออกมานะครับ King Caesar สามารถดูด beam เข้าไปในตาและสะท้อนกลับได้นะครับซึ่งจังหวะการตัดต่อนั้นถือว่าเป็นอะไรที่โคตรมันมากนะครับในหนังก็อดซิลล่าสไตล์โชวะเนี่ย เราจะว่ามันสามารถต้านพวกลำแสงทุกรูปแบบจนทำให้เมกะก็อดซิลล่าเปลี่ยนไปใช้จรวดแทนนะครับอันนี้สามารถสร้างความเสียหายที่ King Caesar ได้นะครับและความสามารถสุดท้ายความฉลาดของมันใน Final War นั้นนะครับ King Caesar ก็ถือว่าโชว์ความฉลาดความเกรียนนะครับในการร่วมมือระหว่างลานอนแองกิลัสอย่างที่บอกไปเตะลูกบอลแองกิลัสเข้าไปนะครับ กลายเป็นศึกตะลุมบอลก็อดซิลล่าแต่สุดท้ายก็แพ้ราชาอยู่ดีนะครับ โดยเกร็ดน้อยนะครับ King Caesar ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดพันธมิตรก็อดซิลล่าตัวสุดท้ายในยุคโชวะนะครับเพราะว่า ภาคต่อมาก็เป็นภาคสุดท้ายยุคโชวะเนาะเทโรเมกะก็อดซิลล่าซึ่งภาคนั้นก็อดซิลล่าไม่มีพันธมิตรนะครับมันโดนลุมนะครับ เกร็ดต่อมาอันนี้ก็เรียกว่าไงอ่ะมาทั้งหน้าเศร้าแล้วก็หน้าขำนะครับก็คือ ในภาค Final War เนี่ย King Caesar มันก็เป็นผู้กอบกู้โอกินาวาเหมือนดั่งต้นฉบับแต่เพราะว่ามันโดนเอเลี่ยน X ควบคุมมันจึงทำลายเกาะโอกินาวาเกาะที่มันควรจะปกป้องนะครับ เกิดต่อมา King Caesar เป็นสัตว์ประหลาดตัวที่ 3 ที่มีคำว่า King ในหนัง Godzilla นะครับ อีก 2 ตัวก็คือ King Kong กับ King Ghidorah นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ King Caesar นะครับ ก็ถือว่าเป็นไคจูที่ผมชอบนะครับ โดยเฉพาะบทบาทของมันในหนังภาคปี74เพราะว่าภาคเนี่ย เป็นหนึ่งในหนังก็อดซิลล่าโชวะที่สนุกมากเรื่องหนึ่งนะครับ พลังของมันก็ดูเจ๋งใช้ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ